ตู้ก็ออกไปทางห้องน้องไอเดียแล้วประตูก็ออกไปเลยแบบนี้
อื ม อืมความคิดเด็กน้อยพี่น้องเอ้ยเด้อเนาะหลังจากหันเพิ่นจังค่อยว่ากันพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังใดจังใดห้องใดห้องใดก็ได้รอให้สร้างขึ้นโครงหลังคาก่อนเนาะล่ะเนาะ
อันนี้นะทางนอกว่าแม่บุญ
โดยทางนอกแล้วนี่
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคมมานี่ก็มาพ้อน้องไอเดียแก๊บแม่บุญอีกแล้ว
โดยเนาะก็สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดทุกคู่ทุกคนเด้อมาพ้อกันอีกแล้วกับน้องไอเดียคนงามผู้เก่าผู้เดิมโดยมาพ้อกันมื้อนี้พี่น้องก็มีตะเว้นแน่มื้อนี้เมื่อคืนนี้ฝนตกบ่ล่ะ
โดย
เนี่ยกินหยังคือเอื้อมมานะ
กินลูกชิ้น้
โอ โดยกินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้วยังบ่ได้กินข้าว
อืม กินแล้วโอ้
เดี๋ยวข้าวเพลยังบ่ได้กินข้าวเช้านะกินแล้ว
โอ้ตอนนี้บ่ทันได้เพลอยู่ตอนนี้ข้าวเช้าได้หยังกิน
ข้าวเช้านะกินกับเห็ดบวก
พามาให้
ซื้อเอา
ซื้อเอาแม่นแกงแต่ว่านนี่เห็นบ่
โดย
แกงก็แต่ว่านเนี่ยน้ำหมอนะ
โดย
เห็นบ่โอ้ฝนตกเมื่อคืนนี่จักว่าเปียกบ่แล้วบ่จักปูนปืดเบิ่งแล้วบ่
ยังบ่ได้เปิด
โอ้โดยป้ามื้อนี้เบาสีมาหาแล้วบ่มื้อนี้
งอสีมาหาเรา
โอ้โดยอีหละมาแต่ไสมื้อนี้
มาเฮือนแม่แม่น้องพลอย
แม่น้องพลอยได้ลูกแล้ว
ยัง
โอ้คุณนานได้แท้มื้อนี้คือเฮ็ดหวีผมหยุ่งแท้มื้อนี้คือบ่ฮุบขึ้นเบิดเห็นบ่นี่
นอน
นอนตื่นสวยไปจักอันนี้บ่
เน โดย
ฮะโอ
โดย้
ผู้เหือแตกเหือเตนมาแต่เฮือนน้องพลอยซะโอ้ยเบิ่งแม่บุญถือหมวกก่อนฮ้อนแดดเด้โอ้หมวกแม่บุญก็ได้ป้าใบมันจักไปคนละที่ละทางเหือแตกเหือเตนพี่น้องเอ้ยเนาะมาพ้อกันตอนนี้ก็สิเลาะเบิ่งทางเฮือนทางซานของน้องไอเดียก่อนอีกประมาณมื้ออื่นมื้อฮื้อเนาะเฮาสิไปสั่งไม้มาไว้พี่น้องเอ้ยไปสั่งไม้
เมื่อไรช่างแก้วมันนะ
มื้อใดบ่มื้อนี้เพิ่นยังติดกระเบื้องเฮือนอันน้องอัน
ยื่นบ่
แม่นแม่นเพิ่นติดกระเบื้องอยู่อีกประมาณสองมื้อนี่แหละเพิ่นสิมาเดี๋ยวมื้ออื่นหรือว่ามื้อฮื้อแม่บุญสิสั่งไม้มา
มื้ออื่นบ่
บ่แม่นมื้ออื่นก็มื้อฮื้ออีกซ้ำนี้เพราะว่าทันสร้างแก้วมาแม่บุญจังสิสั่งมามันบ่มีหม้องไว้อย่ามันอย่ามันคดอย่ามันงออย่าเฮือนเจ้าขี้ร้าย
โดย โดย
อืมเด้อโดยซื่อๆโดยบ่จื้อบ่ให้ตากแดดก็ตากคือเก่าวะหือ คนนี้หยังกินเท่าใดก็บ่อ้วนบ่พีบัดนี้พี่น้องเอ้ยโดยเนาะ
คนหุ่นคือพ่อ
คนหุ่นคือพ่อ
พ่อยังจ่อย
แบบนี้บ่หุ่นพ่อเจ้า
โดย
เจ้าเคยเห็นอยู่บ่
เคย
จื้ออยู่บ่หน้าเราคันพ่อเราอยู่กลางทาง
จื้อ กลางคืนแล้วบ่จื้อ
มันคือแล้วบ่จื้อ
กลางเว็นแล้วจื้อ
อืมโดยดีแล้วจื้อพ่อเจ้า
จะ จะขี่รถแล้วบ่จื้อ
อืมข้าเจ้าใหญ่เพิ่นมาหาเจ้าแล้วบ่
มาหา
ยังเลยบ่เคยมาหาจักเทื่อ
โตแม่บุญยังบ่สัมภาษณ์เพิ่นมาหาแล้วเพิ่นก็ไปไทย
อืม โอ้แต่อีกบ่โดนเพิ่นก็มาหาเจ้าอีกแล้วคันเพิ่นมาหาเจ้าตอนนี้สิจื้ออยู่บ่
จื้อ
อืมคันเจ้าพ่อเพิ่นอยู่กลางทางเจ้าก็สิจื้อบ่
จื้อ
อืมดีแล้วจื้อพ่อใครก็บ่จื้อได้จะได้เห็นหน้าพ่อก็ยืนเบิ่งเกเด้อยู่พ่อก็อ้าวลูกไผเด้วะจำได้เนาะเห็นอยู่ไสกันเนาะ
โดย
พ่อแม่จำได้คือเก่า
โดย
อืมหุ่นคือพ่อว่าซั่นหุ่นแม่เจ้าเป็นจั่งใดหุ่นแม่เจ้า
ตุ้ย
ตุ้ย <laughs> เจ้าแม่น่ะตุ้ยบ่เห็นอยู่บ่หุ่นแม่
เห็นเพิ่นจ่อยแล้ว
อืม จ่อยแล
ไปทำแม่บุญ
อืม จ่อยซะแม่บุญบ่บัดนี้ตอนนั้นตุ้ยบ่
โดย โดย
อืมอยากได้หุ่นหุ่นตุ้ยบ่
โดย
อยากตุ้ยก็กินหลายๆอย่ากินหลายขนมหากินขนมน่ะมันบ่ตุ้ย <laughs> เอาหุ่นคือพ่อแล้วมันจะงามสูงขาวยาวอลาดบ่เจ้าบ่อยากหุ่นดีบ่ใหญ่เป็นสาวหรือว่าเจ้าอยากอ้วนเป็นสาว
โดย อยากหุ่นดี
อยากหุ่นดีเอ้
โดย
หุ่นหุ่นอ้วนแล้วบ่งามเด้เป็นผู้สาวเป็นสาวก็ต้องเจ้านี่บัดใหญ่เป็นสาวเจ้าก็งาม
โดย
น้องไอเดียเว้าไทยเป็นบ่เจ้า
เว้าไทยเป็น
แม่บุญน่ะเว้าบ่เป็นแม่บุญน่ะสอนแม่บุญเนาะเว้าแนวใด
อืม สวัสดีค่ะแม่บุญ
เอ้ยสวัสดีจ้าแบบนี้บ่โอ้สวัสดีค่ะแม่บุญนี่คือความหมายสวัสดีค่ะนี่คือหยัง
โดย สบายด
โอ้
ี
<laughs> เอาเว้าไปอีกเด้อสอนแม่บุญเด้ออ๋อภาษาไทยนี่สวัสดีค่ะนี่คือสบายดีบ่เอาเว้าต่อบัดนี้แบบใดแน่
โดย <laughs>
<laughs> เว้าอีกเด้อ
บ่จักแนวสิเว้าล่ะ
โอ้คำว่าขอบใจเด้อนี่ภาษาไทยเพิ่นเว้าแนวใด
ขอบคุณค่ะ
เออแม่นพูดหันไปใส่กล้องเพิ่นลองใหม่เด้อ
ขอบคุณค่ะ
เอออันนี้นั่นคือคือคำภาษาไทยนี่ขอบคุณค่ะ
นะ
ภาษาลาวนี่คือว่าแนวใด
ขอบใจ
โอ้ยเก่งมากเก่งเก่งเก่งและฮู้ฮู้จักแบบใดอีกบัดนี้
แล
อืมหาก็ได้ขอบคุณค่ะสบายดีว่าซั่นเพิ่นสอนแม่บุญเด้แม่บุญบ่ฮู้จักเนาะอืมเก่งมากเลยเป็นเป็นคำใดอีกสอนแม่บุญอีกเด้อคิดเด้ออืม <laughs> โดยอ่ะเอามื้อละสองคำพอเนาะ
โดย
โดยเดี๋ยวพุ่นแหละสิพาไปเลาะเบิ่งทางเฮือนเพิ่นซะก่อน
มื้ออื่นก็สองคำ
คิดเอาเด้อมื้ออื่นนี่สอนแม่บุญอีกเด้อแม่บุญสิจื้อไว้บ่แม่นแม่บุญสิมาสอนภาษาไทยเจ้าเด้อแม่บุญเว้าบ่เป็น
โดย โดย
เจ้าสอนแม่บุญหาก็ได้สองคำ
โดย
สวัสดีค่ะว่าซั่นแล้วก็ขอบคุณค่ะเพิ่นสอน <laughs> โอ้เก่งเก่งเก่งไปลุกไปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะโดยอืม
ภาษาอีสานน้องอาเดียว่าบ่เป็น
ภาษาอีสานนะ
อีสานยากนะ
อีสานก็คือภาษาลาวเฮานี่แหละ
คือภาษาลาวง่ายแล้ว
เพราะ
โดยนะ
ภาษาอีสานบ้านเรา
ภาษาอีสานก็คือภาษาลาวเฮานี่แหละ
<laughs> นักกระเดียว
มันเลยง่าย
ให้บุญถังคอ
อืม <laughs> เออเพิ่นเปิดพัดลมร้อนบ่
เอาเพราะว่าเมื่อ
โดย
ฝนแห้งบ่เมื่อคืนนี่พ่อตู้
ว่าเมื่อ แห้งบ่เว้า
อืม
จนกว่าจะบ่ทอกน้ำโจก
ให้เรียบหลังเฮือนสิดุติ
เขาว่า
โจกโจก
อืม
บ่พ่อเขาถามว่าเขาตู้พ่อถ้าตู้จะปิวจะนอนใส่อยู่นะ
อ้าว่า ก็ดีแล้วว่า
<laughs> เข้าไปนอนห้องน้ำมื้อแล้วตุปิว <laughs> พากันไปนอนอยู่ห้องน้ำกับพ่อตู้ <laughs>
เอาขี้ดินเข้าแล้วพ่นมาม่าว่าเออแห้งคักแล้วว่า
เออยบลงเลยเด้
ยกกับพอส่ำนั้นแหละอยู่แล้ว
อืม ฝนตกแห้งทั้งพุ่นบ่แห้งบ่ได้เมื่อคืนนี่
อ๋อแห้งทางปีบ่เว้า
อืม
จนแจ้ง
ตกจนแจ้งเลย โอ้ดีแล้วนี่ตื่นมายังหมั่งเบิดเลยนี่
เนาะ แม่น
โอ้มันตกแห้งหลายขี้ตมมันหมั่งเบิดเลยเด้นี่
แห้ง มั่งหมดแล้ว
อืม น่ะเฮ็ดพี่ช่าง
มันเย็นแล้วมันอยาก
อืมอาบน้ำอาบน้ำมาแล้วก็ทาแป้ง
มา
มันสิได้หอมนี่ขี้ไคลเริ่มขึ้นนี่เด้นี่คอจักว่าสามมื้ออาบเทื่อหนึ่งว่าจัก
แม่น
บ่อาบทุกมื้อ
มื้อแลงมันจังอาบมื้อ
กลางเว็นก็อาบโลดบ่ได้มีเวียกหยังตื่นมาเช้ามาก็อาบแต่ก็เช็ดกระโตให้มันแห้งแล้วก็ทาแป้งใส่มันจั่งหอม
กลางเว็นก็อาบโลด มันเปื้อนเห็นบ่ เว้า คือน้องตุ๊กน้องติ๊กหั้นเห็นบ่มันเปื้อนอันนั้น
อ
อืมื
ม
บ่เป็นไผสิไปใกล้
คนไทยโทรมาโทรมานำไผลื่นน่ะบ่น้องไอเดียยังสะอาดอยู่บ่คือน้องตุ๊กน้องติ๊กน้องตุ๊กน้องติ๊กเพิ่นสกปรก
เพิ่นว่าบ่เอานะเจ้าต้องดูอาบ
โดย
นั่นเจ้าต้องทำความคือเพิ่นเว้า
น้ำแล้วลูกเด้อ โดยเด้อเจ้าต้องอาบน้ำ อาบน้ำมื้อเช้าตื่นนอนมาอาบน้ำแล้วเจ้าก็เช็ดตัวแห้งเจ้าก็ทาแป้งใส่เด้อ
โดย
โดยนี่แม่บุญอย่าคุยกับแม่บุญนี่ไปอาบน้ำเลยสระหัวก็เช็ดให้มันแห้งตนโตแล้วก็ทาแป้งให้มัน
โดย
บ่เบิ่งเอาแบบอย่างเด่นพอตู้ตื่นมาพอตู้อาบบ่ได้
หอม เด้อลูกเด้อ เด้อเด้ออาบน้ำเด้อลูกเด้อหลังจากแม่
อาบน้ำ
โดย
บุญถ่ายคลิปแล้วแหละไปอาบไปทาแป้งเด้อ
โดย
บ่อาบน้ำบ่ทาแป้งให้แม่บุญบ่มาหาเด้แม่บุญเจ้าบ่อาบน้ำ
มันเปื้อน มันก็บ่งาม
<laughs> โดยอ่าเดี๋ยวแม่บุญไปเอานมมาให้ก่อนเด้อ
โดย
กินนมกินเบิดแล้วบ่กินเด้อนมเด้อกินมื้อละสองกล่องก็ได้ เด้อ
โดย
โดยกินให้มันใหญ่ไวๆสิได้ไปหาเงินมาให้แม่บุญใช้แล้วเจ้าใหญ่แหละไปช่วยแม่บุญแล้วบัดแม่บุญเฒ่า <laughs>
โดย โดย โดยแม่บุญก็ไปหาไปไปสอบไผก็บ่ได้แล้วนี่
บ่ได้แล้วถ้าเจ้าแล้วไปช่วยแม่บุญบัดนี้
บ่ได้แล้วเฒ่าแล้วเว้า เพิ่นก็นำมือเพิ่นสิเฒ่าแล้ว
<laughs>
แม่นสิหนุ่มเพิ่นคือโต
เจ้าก็ละมื้อสิใหญ่แม่บุญก็ละมื้อสิเฒ่าลงบัดเจ้าก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแต่ละมื้อ
โดย
เป็นข้าวนี่ใหญ่แล้วก็เป็นสาวบัดนี้
โดย โดย
ไปหาถ่ายคลิปบัดนี้ไปหาช่วยเหลือคนบัดนี้
ประตูแห้งเฒ่าแล้ว
อืม
ชำบ่ตะพรนะ มีแขวอะ
<laughs>
เขียวงานลงแผลแล้ว
โดย โอ้คนเฒ่าก็บ่มีแข้วแล้วฮะ
มีนะแขว
โอ้เพิ่นเฮ็ดคนเฒ่า เอ้อไปย่างเลาะไปทางเรือนเจ้าป่ะแล้วไปเอานมเลยป่ะเดี๋ยวเราพาน้องไปพี่ก่อนเด้อพ่อตู้เด้อ
<laughs>
โดยโดยโดย
โดย
เฮ็ดคนเฒ่า
อืมไผสิสอนคนเฒ่าเจ้าก็ยังสิเฒ่าคือกันบัดแหละเดี๋ยวเอาไปก่อนเด้อพ่อตู้สบายดีเด้อ
สบายดี
โดย ไปละย่างขึ้นทางเรือนพี่ อืมเบิ่งแม่บุญสิถาม อีหล่าอยากเฮ็ดทางใดห้องนอนเจ้าสิลองถามเบิ่งเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยสอบถามความนั่นเด็กน้อย
อยากเฮ็ดทางพี่
ทางใดห้องนอนเจ้า
ทางพี่
อืมแม่นบ่
เลย
ห้องทางพี่
เลย
อึ๊บ เฮ็ดบ่อนใด
เฮ็ดบอลพี่
อืม
บอลนี่นี่
บ่อนนี้บ่
เลย
เจ้านอนพ่อตู้เด้พ่อตู้สิเฮ็ดทางใดบัดนี้
พอตู้ต้องเฮ็ดบอลพี่
พ่อตู้พ่อตู้นะเจ้าสิออกทางใดบัดนี้
พอตู้ก็ออกไปทางห้องน้องไอเดียแล้วพอตู้ก็ออกไปเลยแบบนี้
อื ม อืมความคิดเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย เด้อเนาะหลังจากหั้นเพิ่นจั่งค่อยว่ากันพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจั่งใดจั่งใดห้องใดห้องใดก็ได้รอให้สร้างขึ้นโครงหลังคาก่อนเนาะล่ะเนาะ
อันนี้นะทางนอกบ่แม่บุญ
โดยทางนอกแล้วนี่
มีสองห้องบ่
เจ้าสิให้เฮ็ดจักห้องซะ
สองห้อง
เฮ็ดเชิงห้องเรือนเจ้ามันหอมเฮ็ดแต่ห้องนอนเจ้าทางพ่อตู้นี่นอน นอนทางอันนี้ก็ได้พ่อตู้ว่า
เลย
อืมเจ้าเป็นนั่นเจ้าก็ต้องนอนในห้องพ่อตู้แล้วนอนทางอันนี้ก็ได้พ่อตู้บอกพ่อ
นอนใส่
พ่อตู้ให้เฮ็ดห้องเดียวเดี๋ยวเพิ่นก็ก่ออ้อมเบิดคือเก่า มีแต่เต้าเจ้ามันทำความสะอาด
เฮ็ดเฮือนแล้วผูกแขนใช่บ่แม่บุญ
หึผูก
เฮ็ดเลย
จักแลมันแล้วก่อนจั่งค่อยว่ากัน
แม่บุญก็มาผูกน้ำน้องไอเดีย
เด้อก็ผูกหั้นแหล้วมาผูกลูกสาวบัดลูกสาวเดะสิบ่ผูกให้แม่บุญบ่
ผูกแล้วว่าบ่เป็น
<laughs> เว้าบ่เป็นก็หอมแก้มแม่บุญบาดหนึ่งก็เอาดอก <laughs> เอ้
เด้อ
ยคนอิหยังเป็นตาฮักกะด้อพี่น้องเอ้ยน้องไอเดียนี่ เฮ้เป็นตาฮักเป็นตาฮัก ไปย่างไปเอานมก่อนไปเอานมให้เพิ่นก่อนตกตกค่อยค่อยค่อยอีหล่ะ อืมเบิ่ง
คือลมแฮงแต่ว่า
ฮะ
ลมแฮง
โอ้ลมแรงแล้วมันจั่งเย็น มากับพุ่มพวงซื้อรถแม่บุญนี่ซื้อพุ่มพวง
<laughs>
อะ
ใจเด้อ
โดย
ขอบคุณขอบคุณเด้อแม่บุญที่เอานมให้น้องไอเดียความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเดินทางตลอดปลอดภัยขอหายืนเด้อสาธุ
โดยระวังเหยียบเหล็กตะปูฮะ โอ้หน่อไม้บ่ได้ออกบ่ล่ะบัดนี้ อื
บางเทื่อออกบ่จักมันเลย
ม นั่นบ่
บางเทื่อ
อ๋อโห
หมูมันออกแล้วมันบ่ก็มันบ่ออกหมูมันออกล่ะ
อืม อืมมันออกเบิดเด้นี่บ่มีอีกเด้นี่
มันก็บ่ออก น่ะนี่แม่บุญ
ไสโอ้นี่เด้งามอีหลีนี่หน่อไม้เลี้ยงน้องเพิ่นประตูแล้ว
แม่บุญอยากได้บ่
บ่ยอดเดียวนึงไว้ให้เจ้าแกงกินซะของแม่บุญมีอยู่อยู่นาแม่บุญผู้หลายอยู่
หน่อไม้แบบนี้นะมีบ่
มีอยู่นาพู้ไม้สังไพก็มีไม้เลี้ยงน้องก็มีโอ้โหเฮือนซานเพิ่นพี่น้องเอ้ยบ่กล้าเอามาใส่มื้อนั้นยบลงอยู่เด้บัดนี้เนาะล่ะเนาะ
โดย
ไปมาพี่ลูก
โอ๊ยใส่
อีกบ่กี่มื้อแม่บุญสิซื้อไม้มาให้สร้างเพิ่นเฮ็ดให้
แล้วสิเอาไว้ใส่แม่บุญ
หึ
เอาไว้ใส่
ไม้นะ
โดย
เอ้าเอามาก็ให้เพิ่นเฮ็ดโลดแล้วเนาะโดยพี่มายืน
มุงหลังคาก่อนบ่
ฮะ
มุงหลังคาก่อนบ่
แม่นแม่นอีหล่ะมาพี่กันลูกอืมพู้ไปยืนอยู่พู้สิถ่ายรูปเอาคนงามนี่อย่าลืมเด้อแบบแม่บุญเมื่ออาบน้ำเด้อ
โดย
อ่าระวังตกเด้เที่ยวขึ้นเที่ยวลงค่ะพู้อืมพู้คนงามพี่น้องเอ้ยสาวไอเดียน้อยสาวไอเดียคนงามว่าซั่นเอ้ยเอาใส่ตู้เย็นไว้เด้อ
โดย
อืมไปไปให้เบิ่งตู้เย็นเพิ่นก่อนเบิ่งดูเบิดแล้วบ่แม่บุญซื้อมาวานนี่มาใส่ไว้พี่
ยัง
ใส่ตู้เย็นไว้มันจั่งแซ่บบ่ต้องใส่ช่องฟรีซเด้อมันสิแข็ง
มันปากกระดาษมา นี
อ่ะใส่ไว้ใส่ดีๆอืมถุงยางมันเป่าแล้วเก็บออกคือบ่มีน้ำนำตู้เย็นนี่
่ ใช่
เจ้าหั้นแหละซีนบ่มีหยังคือบ่ใส่ช่องฟรีซไว้
ชิ้น
มันเน่าอย่าเอามาใส่ฝามันมันหนัก
ใส่ทั้งลุ่มแม่
อืมใส่หั่นแหละใส่ฝามันมันหนักอยู่ในตู้เย็นพี่โยด
ปงน้อยนี่น้องอาจจะอยากได้
อืม เออกินซำนี่แหละกินปองใหญ่มันกิน
ปงแม่บุญซื้อให้ไง
เลย
นะฮักเป็นตะแพง
อืมๆ มาพี่แหละไว้แม่บุญสิเมื่อแล้วเด้อบัดนี้เด้อโดยไว้มื้อหน้าแม่บุญสิแวะมาใหม่เด้อลูกเด้ออ่ะสบายดีลูก
โดย โดย สบายด
โดยโอเคเนาะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มาคุยมาแวะเล่นนำลูกสาวคือเก่าพี่น้องเอ้ยโดยพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิขอตัวกลับซะก่อนเด้อมาพ้อกันในคลิปต่อไปในคลิปหน้าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดี
ี
เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปของเฮาตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาแล้วก็ขอบคุญขอบคุณในไลน์ที่ติดตามเนาะก็ให้พ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้น้องไอเดียนำเด้อพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วพบกันในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสบายดี